สหรัฐอเมริกา ประเทศที่เคยเป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อม และนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ วันนี้กำลังเดินเข้าสู่จุดเปลี่ยนอีกครั้ง สำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ อี พี เอ ประกาศยุบหน่วยงานวิจัยวิทยาศาสตร์ภายในองค์กร ภายใต้นโยบายลดขนาดภาครัฐของรัฐบาลชุดปัจจุบัน หลังคำสั่งศาลกลางมีผลบังคับใช้ให้ทุกหน่วยงานรัฐลดจำนวนบุคลากรลงอย่างมีนัยยะสำคัญ ผลกระทบครั้งนี้ไม่เพียงแต่หมายถึงการปลดนักวิทยาศาสตร์หลายร้อยตำแหน่ง แต่ยังหมายถึงการสูญเสียสมองที่ทำหน้าที่วิเคราะห์มลพิษ ตรวจสอบสารเคมี และวางแผนนโยบายสิ่งแวดล้อมที่แม่นยำบนพื้นฐานข้อมูลจริง หลายฝ่ายกังวลว่า การตัดตอนการวิจัยคือการลดทอนความสามารถของประเทศในการเฝ้าระวังวิกฤตที่ใกล้ตัวมากขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ภัยแล้ง น้ำเสีย หรือแม้แต่ภาวะโลกร้อน เสียงสะท้อนจากนักวิทยาศาสตร์ทั่วประเทศดังก้องว่า หากไร้ข้อมูล การตัดสินใจก็ไร้ทิศทาง ถ้าเรามองไม่เห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เราจะป้องกันมันได้อย่างไร ในขณะที่บางคนเชื่อว่านี่คือการบริหารทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ อีกฝ่ายกลับมองว่า นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการถดถอยด้านนโยบายสิ่งแวดล้อมของประเทศมหาอำนาจ และในวันที่โลกกำลังร้อนขึ้นทุกวัน คำถามสำคัญคือ เราควรลงทุนกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น หรือกลับลดความสำคัญของมันลง การตัดสินใจในวันนี้จะกำหนดอนาคตของโลกในวันพรุ่งนี้